ข่าวดึงครับทุกคน อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงซอฟต์พาวเวอร์ตัวจริงนะครับ ล่าสุดเนี่ยทางวัดจังหวัดศรีสะเกษได้ออกมาโพสต์ถึงอุ๋งอิ๋ง และตอนนี้สถานที่ท่องเที่ยวที่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงไปเนี่ยคนแห่ตามรอยกันเพียบกันเลยทีเดียวครับสำหรับคลิปนี้ครับทุกคนอุ้มอิ้มข่าวกระแสเนี่ยอยากจะมานำเสนอครับทุกคนว่าน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยจะเป็นตัวขับเคลื่อนเศรษฐกิจให้กับชาวจังหวัดศรีสะเกษเลยแหละ เพราะว่าน้องเนี่ยครับทุกคนไม่ว่าจะไปปรากฏตัวที่ไหน คนเนี่ยก็แห่ตามไปนะครับทุกคนอย่างเมื่อวานนี้ครับทุกคน วัดดังเนี่ยก็มีการโพสต์ถึงน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง แบบนี้ครับ วัดโนนคูน้อย จังหวัดศรีสะเกษโพสต์ถึงน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง แบบนี้นะครับ สืบเนื่องมาจากเมื่อวานนี้เลยครับทุกคนหลังจากที่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ เดินสายทำบุญในวันแม่ครับทุกคนซึ่งเดินทางไปกับคุณแม่หน่อยพ่อเอกนะครับ และกลุ่มบ้านฮักน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนำทีมโดยผู้ใหญ่บ้านหมู่ศูนย์นะครับเรียกได้ว่าเมื่อวานนี้เนี่ยโอ้โหไปหลายวัดมากๆครับทุกคน แต่ที่เราไปเห็นนั่นก็คือ ทางด้านแฟนเพจนะครับ วัดโนนคูน้อยตำบลหนองว่าอำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษเนี่ยได้มีการโพสต์รูปกิจกรรมของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ ที่น้องเข้าไปทำบุญเมื่อวานนี้นะครับ โดยเขียนข้อความครับทุกคนเอาไว้บอกว่า วันนี้น้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพง และสาธุชนทั่วไปได้มาเที่ยวชมวัดคูนน้อย พร้อมเข้ากราบขอพรเจิมมือนะครับ กับพระอาจารย์ธีรยานเจ้าอาวาสวัดโนนคุณน้อย ขอให้ร่ำรวยสุขภาพร่างกายแข็งแรง ชื่อเสียงโด่งดังสมความปรารถนาทุกคนเด้อนะครับ นี่คือทางแฟนเพจวัดนะครับที่ได้มีการโพสต์ลงเอาไว้ครับ หลังจากนั้นไม่พ้นสายตา FC แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับ ก็แห่กันไปกดไลค์กดแชร์กันเยอะแยะมากมายครับทุกคน อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนอย่างที่บอกว่าไม่ว่าน้องเนี่ยจะไปในสถานที่ไหนก็แล้วแต่ครับทุกคนแฟนคลับ FC เนี่ยก็จะแห่ตามรอยหรือไม่เช่นนั้นนะครับแฟนคลับ FC ก็จะไปรุมขอถ่ายรูปน้องเยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียวนะครับ และวันนี้ต้องบอกได้ว่าผาหมออีแดงคึกคักมากครับทุกคน ทุกคนครับต้องบอกแบบนี้นะครับว่าหลังจากที่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงไปเนี่ยวันที่น้องไปเนี่ยครับทุกคนหมอกเนี่ย ยังไม่ได้เยอะมากนะครับแต่นะครับทุกคนหลังจากที่น้องไปประมาณ 1-2 วันนะครับโอ้โห คนแห่กันไปเยอะมากๆเลยครับทุกคนเนื่องแบบว่าอากาศกำลังดี แล้วก็เป็นช่วงแบบหลังฝนนะครับทุกคนหมอกก็จะทำให้หมอกเนี่ยมากกว่าปกตินะครับ หลายคนเนี่ยก็เข้าไปแสดงความคิดเห็นนะในแฟนเพจนะครับทุกคนบอกว่าตามรอยน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมานะครับบางคนก็บอกว่าโอ้โหมาเพราะลูกสาวเลย เพราะว่าลูกสาวมาแล้วทำให้อยากมาครอบครัวก็เลยนึกขึ้นได้ว่าโอ้บ้านเราก็มีผาหมออีแดงนี่ใกล้ๆบ้านครับก็เลยแห่ขึ้นเขากันไปครับทุกคน แล้วก็มีแบบว่าแฟนๆเนาะชาวที่แบบว่าเขาชอบแบบ ในเรื่องของการแบบหมอกบนภูเขาอะไรแบบนี้เขาก็แห่กันไปเยอะแยะมากมายนะครับทุกคนเนาะก็น้องก็ถือว่านะครับโฆษณาโปรโมทสถานที่ท่องเที่ยวได้ไม่มากก็น้อยสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะแต่ส่วนใหญ่ก็คือแบบแฟนๆก็แห่ตามน้องไปกันเยอะนะครับทุกคนสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับต้องบอกว่าวันนี้นะครับน้องก็ไปที่โดมสาวน้อยเพชรบ้านแพงแล้วนะครับทุกคนเมื่อเช้านี้เราก็จะเห็นทางด้านพี่ปันปันเนี่ยได้มีการไลฟ์กับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยก็พูดคำนึงเนาะว่าลาพร้อมบวกเสมอ นี่คือทัศนคติของอุ๋งอิ๋งนะอุ๋งอิ๋งบอกว่าลาพร้อมบวกเสมอแต่พี่ปันปันหรือทางด้านคนที่ถ่ายคลิปน้องเนี่ยเสี่ยนนท์เนี่ยยังบอกยังขำเลยนะแต่อุ๋งอิ๋งบอกว่าหลาพร้อมบวกเสมอก็คือไม่มีวันติดลบนี่คือทัศนคติของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนที่พูดกลางไลฟ์เมื่อเช้านี้ถ้าใครได้ดูนะทุกคนนี่คือทัศนคติของอุ๋งอิ๋งครับทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วไม่ต้องแปลกใจเลยว่าเด็กผู้หญิงคนนี้ครับทำไมถึงโอ้โหมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตเพราะว่าเขามีแต่พลังบวกจริงๆนะครับและวันนี้อุ้มอิ่มข่าวกระแสก็เอาเรื่องราวของน้องเนี่ยมานำเสนอวันนี้เพจไหนได้มีการอัปเดตนะครับอุ้มอิ่มก็จะเอามานำเสนอครับทุกคนอย่างวันนี้ก็มีผามออีแดงเนาะที่ได้มีการโพสต์ลงนะครับแล้วก็มีทางด้านแฟนคลับน้องเนี่ยเข้าไปคอมเมนต์นะวันนี้ก็ขึ้นไปนะที่เขาก็มาตามรอยน้องอุ๋งอิ๋งนะครับก็มีค่อนข้างเยอะที่ไปแสดงความคิดเห็นนะครับทุกคนก็ถือว่าน้องเนี่ยเป็น โอ้โหเป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นนักโปรโมทสถานที่ท่องเที่ยวให้กับจังหวัดของตัวเองก็เหมาะสมแล้วเนาะที่ได้รับรางวัลคนดีศรีสะเกษนะครับหรือเพชรศรีพฤทเทศวนนะครับเมื่อปีที่แล้วนั่นเองนะจำรางวัลได้ดีนะเพชรศรีพฤทเทศวนนี่คือรางวัลที่น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงได้ปีที่แล้วเป็นรางวัลคนดีศรีสะเกษนะทุกคนซึ่งต้องบอกว่าไม่ใช่ว่าใครจะได้ง่ายๆนะทุกคนรางวัลนี้มีแต่บุคคลที่ โด่งดังประจำจังหวัดเท่านั้นนะครับทุกคนถึงจะได้รับรางวัลนี้นะครับทุกคนอันนี้คืออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงได้เลยอย่างประจำจังหวัดของคุณบอยสิริชัยเนาะคุณบอยสิริชัยเนี่ยก็ได้ไปของอุ๋งอิ๋งเนี่ยศรีสะเกษอุ๋งอิ๋งก็ได้ไปอะไรเงี้ยในปีนั้นคือแบบคึกคักมากแล้วก็มีแม่นกนะครับแม่นกน้อยก็ได้รับเนี่ยมีแต่บุคคลที่เป็นมหาชนที่ได้รับรางวัลนี้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็ไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมอุ๋งอิ๋งเนี่ยเดินสายไปที่ไหนครับทุกคนหรือว่าไปทำบุญที่ไหนแฟนๆเนี่ยจะแห่ตามไปเจอน้องกันนะครับเนาะโอ้โหทางวัดโนนคูนน้อยตำบลหนองว่านะครับอำเภอเบญจรักษ์จังหวัดศรีสะเกษก็โอ้โหลงรูปน้องได้แบบว่าสวยงามมากๆนะครับสวยงามมากๆเลยนะครับทุกคนเมื่อวานนี้อุ๋งอิ๋งน้องก็ได้มีการไปเจิมนะครับทุกคนแล้วก็โอ้โหน้องก็ถือว่าเป็นคนที่นำเที่ยวนะครับทุกคนแล้วคนก็จะแห่ตามไปนะ อย่างสวนทุเรียนเหมือนกันครับทุกคนที่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงไปเยือนสวนทุเรียนนะถ้าใครยังจำได้คือแบบโอ้โหจนได้แบบจนเจ้าของสวนบอกว่าปีหน้าเนี่ย นะครับจะได้จัด นะครับเขาเรียกว่าอะไรจัดเป็นแบบ สถานที่ท่องเที่ยว จัดรองรับทัวร์แล้วนะครับทุกคนเพราะว่าโอ้โหปังไม่ไหวนะครับตั้งแต่ลูกสาวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงไปเยือนสวนทุเรียนในรอบนั้นนะครับแฟนๆเนี่ยก็โอ้โหแห่ตามไปกันเยอะแยะมากมายกันเลยทีเดียวนะครับ นะ อ่ะโอเคนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้นะครับอิ่มข่าวกระแสก็ฝากทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์ให้กับอิ่มข่าวกระแสด้วยกันแล้วกันเมื่อเช้านี้เนาะพ่อนนท์ก็เซอร์ไพรส์นะครับ ลำโพงน้องอุ๋งอิ๋งด้วยนะครับทุกคนน่ารักมากๆนะครับ เสี่ยนนท์เนี่ยนะครับก็คิดถึงลูกสาวมาก ซึ่งได้ลำโพงจากชอช้างมิวสิกนะเมื่อเช้านี้ชอช้างมิวสิกก็ทนไม่ไหวเหมือนกันนะทุกคนก็ได้มีการลงคลิปตอนช่วงเสี่ยนนท์เนี่ยไปรับลำโพงให้กับลูกสาว สุดยอดมากๆนะครับวันนี้เดี๋ยวเราก็จะมารอลุ้นกันนะว่าอุ๋งอิ๋งเนี่ยน้องจะได้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ จะได้บทอะไรนะกับ ลำเรื่องต่อกรแก้วหน้าม้านะครับทุกคนต้องมารอลุ้นกันว่าน้องจะได้รับอะไรรับบทอะไร แต่อุ๋งอิ๋งคือไม่อยากให้น้องแสดงเยอะนะครับอย่างที่บอกว่าการลำเรื่องเนี่ยคือรำทั้งคืนไงครับทุกคน การลำเรื่องคือรำทั้งคืนเราอยากให้น้องได้รับบทเบาๆเนาะแบบน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยกรุบกริบนะครับเนาะสำหรับรำเรื่องต่อกรนะครับทุกคนก็ต้องมารอติดตามกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับทุกคนวันนี้เอาบรรยากาศนะอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงไปเที่ยววัดมาฝากพ่อพ่อแม่ FC ทุกคนแล้วก็ผามออีแดงที่ตอนนี้คือคึกคักมากๆก็ไม่มากก็น้อยแหละที่ลูกสาวเนี่ยได้โปรโมทสถานที่ท่องเที่ยวแต่อิมว่ามากแหละนะครับทุกคนเพราะว่าหนึ่งเลยพออุ๋งอิ๋งไปเนี่ยก็กลายเป็นกระแสเลยดูคนไปดูช่องพระเอกสิเป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านคนนะฮะคนตามไปเนี่ยโอ้โหไม่ธรรมดาแน่นอนแหละเป็นการโปรโมทสถานที่ท่องเที่ยวแล้วก็ทำให้แบบเศรษฐกิจเนาะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ดีมากยิ่งขึ้นนะครับทุกคนนะ สุดยอดมากๆนะครับเนาะก็เป็นกำลังใจครับแล้วก็ส่งกำลังใจไปให้ลูกสาวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับเนาะสุดยอดมากๆเลยปรบมือนะคือคนแบบไปเที่ยวตามน้องเยอะมากๆจริงๆนะครับ